ธาตุส่วนอันนี้มาตั้งไอ้ อธิธาตุของหลวงตา ไปไว้แล้วเวลานั้นก็ยกไป ที่นู่นที่วิหาร
ยกไปที่ไหน
ไอ้ไฟที่เป็นคนพรมน้ำมนต์ ใช่ไหมตอนนี้ตอนจะไปตั้งศาลาสมควรที่ศาลาก่อน เดี๋ยวนี้เอาออก เอาออก จะเอาไปไว้ที่ไหนพี่ใหญ่ วันนั้นลืมไปนะพวกมาบอกเลยโอ้ยพวกมันเป็นตัว
ใคร อยู่ที่
พวกพระ
อยู่ที่ไหน
อยู่กุฏิหลวงตาเนี่ยอยู่ในตู้เซฟ
โอ้
อยู่ในตู้เซฟก็ลืม
ก็ต้องไปไว้ที่ตรงนั้นก็ไปไว้ที่
ไว้ที่ไหน
หลังหลวงตานั่งแล้ว วิหาร
วิหาร
พระวิหาร หามุมมีพระแก้ว แก้วท่าน ท่านนั้นขึ้นมาแล้วก็ท่านท่อนั้นสองข้างกัน
โอ้ยแบบนี้อาจารย์ ใส่เข้าไปใน องค์พระเนี่ยนะฐานข้างล่าง
ฐานขององค์
เอาอะไรแปะใส่ก็ได้ นะ
โอ้จะจะให้ยกมันจึงยกง่ายๆเว้ย
โอ้ก็ยกเวลาตั้งก็ตั้งข้อไปเลยแล้ว ใช่ไหม
ที่ไหน
ข้างล่างกวงนะ
ใช่ก็ข้างล่างกวงนี่
ที่ไหน
องค์พระเนี่ย
องค์พระใหญ่นู่นเหรอ
รูปหล่อ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่รูปหล่อหลวงตาไง
องค์องค์รูปหล่อหลวงตา
โอ้
ก็ตั้งใช่ไหมไอ้นี่ก็ตั้งอยู่พื้นเนี่ยองค์หลวงตาตั้ง
โอ้
ครอบไปเลย
ครอบไว้
โอ้มันเข้าไม่ได้มันไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่เอาไอ้นี่เข้าไปเอาเฉพาะไอ้นี่เข้าไป
ไม่ใช่ฮะไม่ไม่ใช่เอาปะเฉพาะ
โอ้ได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 ้
พระองค์
ใช่ไหม
ได้ได้
เออเอาไปนั่นดีกว่า
ครับ ปิดได้ฮะ
เนาะ
ได้ได้ได้
เอาออก
อุ้ย ถ้าคิดได้
ลบลบลบ
หลบหลบหลบ
ถ้าคิดได้แต่ที่แรกเอา เอาใส่แต่ที่แรก
ใช่ ต้อง พวกพระเริ่ม
เป็นอะไรไป เบิ่งไงโซลาร์เซลล์ล่ะ
ดีมากเลยเจ้าค่ะ
เหมาะบ่ไปเฮ็ดโรงทานอยู่หัน
ก็ดีเจ้าค่ะ
อันนั้นไปเฮ็ดโรงทานอยู่หัน
เนี่ย อาจารย์ใส่นี่ไปตั้งเลย
ถ้าลูกไปอยู่ตรงนั้นเจ้าค่ะ
เออโอ้ได้ได้ได้เออได้
ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ไปตั้งแล้วตั้งครอบไปเลยเนาะ
เออ ไอ้ลูกหลานมาของอีกมา มาตั้งวะ โอเคไหม โอ้หนักขนาดหนักครับ
หนักเจ้าค่ะ
บ้านเรา
โอ้ไหลไหลไหล สวยจังเลย
ใส่นี่เลย เอาเอาเอาใส่นี่ที่ข้าง
ว่าไง ว่าไงลูกว่าไง
เอาเลยเก็บนั้นเลย
ยังลูกยังอยู่กับหลวงตาเองจ้าฟังอยู่ให้ไปฟังอยู่ลูก อยู่นี่เรายังอยู่ในทางอยู่นี่เลย เดี๋ยว ได้อยู่แต่เดี๋ยวแม่ใส่รถแป๊บนึงได้ไหมท่านกำลังติด
ครอบ เออ
ใส่แป๊บนึงเดี๋ยว
ไม่งั้นไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยพอดีมีตัวหนังสือบอกนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแม่โทร โทรไลน์ก็ได้
ตัวหนังสือบอกเขียนหนังสืออยู่นะ เนี่ยไฟไหม้แต่ไม่ไหม้เลย แล้วไหม้เท่านี้เองไม่งั้นหมดเลย
อืม
ก็แปลกอยู่คุณยาย
อ่ะ
ไฟไหม้อยู่กุฏิท่านสุใจนะ
อันนี้เหรอ
เออกระดาษห่อเนี่ยพลาสติกห่อแท้ๆมันยังเลิมลามนิดเดียวนะเนี่ย พวกแกะพลาสติกอะไรละลาย
เขาบอกว่ากระดูกหัวเท้าซ้ายของพ่อแม่ครูอาจารย์มหาบัว
เออ
ผ่าตัดโดย
กระดาษห่อยังไหม้นิดเดียวเลยเนี่ย
นายแพทย์ โอ้ไม่ใช่
ของหลวงตาเนี่ยแปลก
โรงพยาบาลศิริราช
อยู่กุฏิ ลงตีท่านจุใจใช่ไหม
ๆใช่
เมื่อวันที่ระหว่างเวลา สิบหกถึง
คือ ถ้าไม่มีตัวหนังสือเนี่ยไม่รู้ว่าอะไร
สิบถึงยี่สิบ
กระดูกเท้าซ้ายของหลวงตามหาบัว
เออ มันห่ออยู่แล้วมีตัวหนังสืออยู่ด้วยนะ
ห่ออยู่ในกุฏิของ
มันก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ
หลวงพ่อสุดใจนะคะ
เอามาดูที่ตัวหนังสือหน่อย
หลวง
หนังสือก็ไม่ไหม้
พ่อ เออ
ขออนุญาตเจ้าค่ะ
ว่าแปลก
งดงามมากเจ้าค่ะ
แปลกมากแปลกมาก
โอ้โหงดงามมากเจ้าค่ะ นิ้วนิ้วข้างไหนนะเจ้าค่ะ
นิ้วซ้ายค่ะ
ข้างซ้าย นิ้วก้อยเหรอคะ
นิ้วหัวแม่เท้าหลวงตาค่ะ
นิ้วหัวแม่เท้าของหลวงพ่อ
เอาเดินใจ
นะคะตอนนี้งดงามมาก
มาดี รูปรูปนี้
คือว่ารูปถ่ายก็ไม่ไหม้
รูปถ่ายหลวงตาก็ไม่ไหม้อยู่กุฏิ
แปลก
หลวงพ่อสุดใจนะคะตอนนี้